คืออันเนี้ยใช้ผงล้วน
อ่า คงล้วน
อ่าคราวเนี้ยจะต่างจากบางขุนพรหม
อืม
หรือวัดเกต
อ่า
เพราะบางขุนพรหมกับที่ฝากูวัดเกตอ่ะเขามีมวลสารอย่างอื่นด้วยเช่นเกสรดอกไม้
ใช่
อ๋อของของผู้
อ่าหรือว่ามวลสวนมวลสารต่างๆนะซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าเอามามีเซียนเอามาแกะพิมพ์ซ้อพิมพ์ขายเป็นชิ้นส่วนสมเด็จกันเยอะมาก
อ่า โอ้โหพี่เนื้อจีขนาดนี้
อ่าเพราะว่าเป็นคือผงอ่ะคุณรู้ไหม
ก็
ถ้าคุณเอาแป้งอ่ะ ถุงแป้งร้อยปีที่แล้วนะ มาผสมน้ำนะมันจะเก่าเลย
อืม
แต่ถ้าเอาถุงแป้งเพิ่งซื้อที่เพิ่งสร้างวันนี้ มาผสมน้ำมันจะขาว
อืม
สาเหตุที่พระ ผงสมเด็จโต อินโดจีนแปดห้าเนี่ย
โอ้ย
เก่ากว่าอย่างอื่นเพราะว่า เป็นผงอ่ะที่เขาเสกไว้แล้วเป็นร้อยปี
อ่าอ่าใช่พี่
เขาเก่าของเขามาอยู่แล้ว
อ่าเขารับมาจากพุทธโฆษาจารย์เนอะโอ้โห แล้ว อ่าแสดงว่าพี่อริยะหมายความถึงอ่าสมเด็จ
เอาคุณพจน์
พระครูสุพจน์
พระคุณสุพจน์
เรามีให้ดูเนี่ย
จะเป็นยุคหลัง
พระคุณสุพจน์จะเป็นจะเป็นจะเป็นเนื้อปูน
อ่าปูนขาวๆอ่า
ไม่เป็นปูนขาวๆ ไม่ได้ไม่ได้แก่ผง
เหมือนแปดห้า
เหมือนแปดห้า
อ่าจะเป็นเนื้อปูนขาวๆจะมีลักษณะที่นี่กว่าเออเนี่ยเนี่ยนะพี่ จะทอดพิมพ์ไป เจ้าคุณสมพศเขาสร้างหลังปีสองพันห้าร้อยเพราะตอนปีแปดห้าท่านอายุสิบสี่
นี่
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยชัดเลยพี่อันนี้ชัดเลย โอ้คนละเนื้อกันเลยนะ นี่ต้องต้องต้องเห็นพี่ต้องเห็นถึงจะรู้อ่า สวัสดีครับพี่ปาโมดสวัสดีครับอือหือ
เนี่ยพอมีใกล้ๆกันเราจะเข้าใจ นะถ้าเป็นเนื้อ ผงล้วนสมเด็จโตก็จะเนื้อเดียวกับ พระ ฝากกูวัดเจดหรือฝากกูวัดบางขุนพรหมแต่จะไม่มีมวลสารเพราะตอนนั้นน่ะผงล้วนไงสร้างแจกสงคราม
ผมล้วน ใช่
เขาก็บอกเลยว่าผงล้วนมา
เนื้อก็
ใครก็บอกแล้วผงล้วน
อืม
ก็จะไม่มีเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงเอาง่ายๆ
ผงล้วนมากดเลย
อยากได้ เหมือนได้แขวนพระสมเด็จโตเลยครับแบบนี้ผงที่ท่านเสกล้วนๆ
นะฮะ พระชุดนี้คือได้นำเอา นะผงที่สมเด็จโตเนี่ยท่านสร้างท่านเสกไว้
โอ้โห
คือผงในโอ่งอ่ะ ถ้าคุณเอามา ใส่หลอดแขวนก็คือได้แขวนผงสมเด็จโตเลย
ใช่
ผงในโอ่งเนี่ยเอามาปั้นเป็นลูกอม ก็ได้แขวนลูกอมสมเด็จโตเลย
แบบนี้เนื้อถึงอ่าผงสมเด็จโตมีการปลุกเสกในพิธีอินโดจีนครับอ่า
ถูกไหม ต่อไป
นะฮะ
เหมือนได้แขวนคุดซะพี่สงครามโอ้โห ดูหลังหน่อยครับอาจารย์เดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่ เหนือ พิมพ์ไกเซอร์นิยม
คือพิมพ์ไหนก็แล้วแต่นะ นะผมจะบอกเลยว่านี่คือผงล้วนสมเด็จโต บอกในในท่านการจะทำพระเนี่ยผงเนี่ยท่านเอาดินสอพองอ่ะมาเขียนเป็นยันและเสกไว้แล้ว
อ่า
นั่นคือผงวิเศษแล้ว
โอ้โหนี่ ใส่เยอะด้วย
นะครับ ที่เกิดคำถามว่า ถ้าไม่ได้ถ้าไม่มีตังค์ซื้อพระสมเด็จโต จะแขวนอะไรแทนได้
อืม
เนี่ยคือคุณได้แขวนผงสมเด็จโตเลยจะเรียกว่าพระที่สมพระสมเด็จโตก็ว่าได้ ก็ผงโอ่งนั้นน่ะท่านเสกไว้แล้วอะ นึกออกไหมครับเอามาปั้นเป็นลูกอมก็ลูกอมสมเด็จโตเลย
ใช่
เอามากอกใส่หลอดแขวนก็แขวนผงสมเด็จโตเลย แล้วเป็นรุ่นเดียวในประเทศนี้
สองนาทีตัดสินครับอ่าแล้วเข้าพิธีใหญ่อินโดจีนปีสองสี่แปดห้าเป็นสมเด็จเพื่อสร้างขวัญกำลังแก่ทหารที่ไปรบสงครามแล้วมีประสบการณ์เล่าถึงทุกวันนี้ แบบนี้เนื้อถึงยุคครับอ่าต้องเก่าพี่ อือ
นี่
ผมว่าเป็นสมเด็จ ที่ชัดเจนและน่าสะสมมากครับมีหลากหลายพิมพ์
เอาว่าใครใครที่ได้แขวนพระสมเด็จที่เป็นผงสมเด็จโตล้วนน่ะ ผมคิดว่าคุณคิดได้นะ ว่าไม่ต้องจ่ายเป็นล้านน่ะก็ได้แขวนพระสมเด็จโต
อืม
เวลาซ่อมพระสมเด็จโตเขาก็ใช้เนื้อสมเด็จรุ่นนี้ที่แตกหักเอามาซ่อมเพราะเป็นเนื้อเดียวกันสุดยอดครับพี่ปัญญา เนี่ย นี่
รายการแรกเลยครับอาจารย์สมเด็จเสียนโต โอ้โห ปิดหนึ่งหมื่นครับอาจารย์องค์นี้ สวัสดีพี่วันชัยด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ เนื้อ จริงๆต้องราคาเป็นแสนเหมือนสมเด็จร้อยปี
ดีกว่า
โอ้โหอันนี้ดีกว่าพี่
แต่พระสมเด็จอันเนี้ยคุณต้องดูให้เป็นหลังกระดานแบบนี้นะ มีลูกค้าเอาไปดูแล้วเทิร์นมาองค์หนึ่งนี่
อืม
คุณส่องพระเนื้อนี้ เห็นปะ เป็นพระสมเด็จรุ่นเดียวที่เนื้อ
ทะเลาะกันครับ
นะที่ส่องเข้าไปแล้ว
มาครับ
อะไรอีกล่ะ
แจ้งไปเลยครับเล่นเฉพาะกลุ่มจะได้ไม่ทะเลาะกัน
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับพี่ เขาหาว่าพระแบบนี้เล่นเฉพาะกลุ่มมั้ง
ใจเย็นๆนะครับ
โอ้แปดห้านี่ซื้อซื้อกันสนุกเลยผมจะบอกให้ ขอบคุณข้อมูลจากพี่อาริยะมากครับ พระผงสมเด็จโตล้วนที่ปู่นาคสร้างในปีสองสี่แปดห้าวัดระฆังมีผงสมเด็จโตล้วนมากกว่าสมเด็จอินโดจีนเพราะเนื้อปีสองสี่แปดห้าของปู่นาคมีผงมากกว่าพระเนื้อสมเด็จปู่นาคปีแปดห้าจะมี สีเหลืองน้ำตาลเรียกอ่าพรำ เพียนเนื้อแก่ผงส่วน
คือ คืออันเนี้ยใช้ผงล้วน
อ่า ผงล้วน
อ่าคราวเนี้ยจะต่างจากบางขุนพรหม
อืม
หรือวัดเกต
อ่า
เพราะบางขุนพรหมกับที่ฟากูวัดเกตอ่ะเขามีมวลสารอย่างอื่นด้วยเช่นเกสรดอกไม้
ใช่
อ๋อของของผู้
อ่าหรือว่ามวลสวนมวลสารต่างๆนะซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าเอามามีเซียนเอามาแกะพิมพ์ซ้อพิมพ์ขายเป็นชิ้นส่วนสมเด็จกันเยอะมาก
อ่า โอ้โหพี่เนื้อจีขนาดนี้
อ่าเพราะว่าเป็นคือผงอ่ะคุณนึกออกไหม
ก็
ถ้าคุณเอาแป้งอ่ะ ถุงแป้งร้อยปีที่แล้วนะ มาผสมน้ำนะมันจะเก่าเลย
อืม
แต่ถ้าเอาถุงแป้งเพิ่งซื้อที่เพิ่งสร้างวันนี้ มาผสมน้ำมันจะขาว
อืม
สาเหตุที่พระ ผงสมเด็จโต อินโดจีนแปดห้าเนี่ย
โอ้ย
เก่ากว่าอย่างอื่นเพราะว่า เป็นผงอ่ะที่เขาเสกไว้แล้วเป็นร้อยปี
อ่าอ่าใช่พี่
เขาเก่าของเขามาอยู่แล้ว
อ่าเขารับมาจากพุทธโฆษาจารย์เลยโอ้โห แล้ว อ่าแสดงว่าพี่อริยะหมายความถึงอ่าสมเด็จ
คุณพจน์
พระครูสุพจน์
พระคุณสุพจน์
เรามีให้ดูเนี่ย
จะเป็นยุคหลัง
พระคุณสุพจน์จะเป็นจะเป็นจะเป็นเนื้อปูน
อ่าปูนขาว
ไม่เป็นปูนขาวๆ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้แก่ผง
เหมือนแปดห้า
เหมือนแปดห้า
อ่าจะเป็นเนื้อปูนขาวจะมีลักษณะที่นี่กว่าเออเนี่ยเนี่ยนะพี่ จะทอดพิมพ์ไป เจ้าคุณสมพศเขาสร้างหลังปีสองพันห้าร้อยเพราะตอนปีแปดห้าท่านอายุสิบสี่
นี่
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยชัดเลยพี่อันนี้ชัดเลย โอ้คนละเนื้อเลยนะ นี่ต้องต้องต้องเห็นพี่ต้องเห็นถึงจะรู้อ่า สวัสดีครับพี่ปาโมดสวัสดีครับอือหือ
เนี่ยพอมีใกล้ๆกันเราจะเข้าใจ นะถ้าเป็นเนื้อ ผงล้วนสมเด็จโตก็จะเนื้อเดียวกับ พระ ฝากกูวัดเจดหรือฝากกูวัดบางขุนพรหมแต่จะไม่มีมวลสารเพราะตอนนั้นนะผงล้วนไงสร้างแจกสงคราม
ใช่
เขาก็บอกเลยว่าผงล้วนมา
เนื้อก็
ก็บอกแล้วผงล้วนก็จะไม่มีเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงเอาง่ายๆ
อืม ผงล้วนมากดเลย
อยากได้องค์เสียนโตปิดหมื่นสองได้ไหมครับ พี่สงครามพระครูสุพจน์ไม่แก่ผงเท่าปีแปดห้า
อ่าใช่ครับนี่ ซึ่งถ้าเป็นปีแปดห้าส่งไปก็คือจะเนื้อ แล้วแล้วเอางี้นะแบงค์สิ่งที่ผมเชื่อเหลือเกิน
อืม
ปู่เผือกอะเอาผงสมเด็จโตล้วนเนี่ยไปสร้างขุดสัก
ชัดอยู่แล้วพี่เพราะท่านเป็นเกจิร่วมสมัยกันปู่เผือกปู่นาค
ปู่เผือกปู่นาคปู่เผือกเนี่ยใกล้ชิดกับวัดระฆังมาก แล้วแล้วพระขุดสระปู่เผือกอะคือเอาเนื้อ
ใช่
เอาผงสมเด็จโตล้วนเนี่ยไปสร้าง
ใช่
จึงมีอิทธิฤทธิ์มากไง
ก็เป็นศิษย์พี่อ่ะปู่เผือกเนี่ย
อ่า
ศิษย์พี่โอ้โห แบ่ง
ปู่เผือกเนี่ยยังไงก็ต้องใกล้ชิดกับวัดระฆังมาก
อันนั้นมียันอันนี้ไม่มียันดูกันนะ
พิมพ์เทวดาสวยมากครับพุทโธ
อ่าแล้วแน่นอนผงขุดสระปู่เผือกอะนะเชื่อได้เลย
องค์หักสามพันได้ไหมครับอือหือ พิมพ์พิมพ์เทวดาแบบนี้เล่นหากันมานานแล้วสมัยก่อนก็เป็นหมื่นแล้วครับอาจารย์ โอ้โห
ก็จะมีแบบ ข้างยันพุทโธกับข้างไม่มียัน
โอ้เนื้อเก้าเก้ามากเลยนะ
นะมีใครมาอะไรเล่นเฉพาะกลุ่ม คือผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า สมเด็จอินโดจีนแปดห้าเนี่ยถามพี่ๆหน่อยว่า เขาเล่นกันมานานหรือยัง
โอ้เรื่องนี้
เล่นตั้งแต่ร้อยปีแจกฟรีอ่ะ
ลงหนังสือต้องนาต้องหนีนะ
เพราะว่าประสบการณ์เขามีเมื่อตอนเกิดสงคราม
อ่ะผมถามก่อนว่าสมเด็จนะ อินโดจีนเนี่ย นะแปดห้าเนี่ยเขาเล่นกันมานานแล้วหรือยัง
โอ้นานมากแล้วพี่ เล่นกันมานานแล้วเนื้อจัดมากๆเนื้อเหมือนขุดสะเล็กมากครับพี่ไก่
อันเนี้ย นิดนึงก่อน
อืม
อ่านะอันเนี้ยนิดนึงก่อน นะครับ อ่าเขาเล่นกันมานานแล้วหรือยัง ต้องถามคนที่เล่นพระระดับยี่สิบปี เพราะว่าพระสมเด็จอินโดจีนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาเล่นเสียนโตหลังยันเนี่ยก็องค์เป็นหมื่นแล้วนะ
ใช่
แกะน้ำให้พี่หน่อย
เล่นกันมานานแล้วอ่า โอ้โหเนื้อจัดมากๆใครไม่เล่นแต่ผมแขวนตลอดครับสมเด็จรุ่นนี้ดีอ่า เล่นกันมานานแล้วครับในหนังสือก็มีบันทึกชัดเจน
อ่ะผมเอาคำตอบแค่ว่าพระเนี่ยเขาเล่นกันมานานแล้วหรือยังก่อน
นานแล้ว
ตั้งแต่ปีสี่สิบก็เขาก็เล่นกันแล้วนะ
ใช่โอ้โห นานแล้วครับ โอ้โห นานมากหลายสิบปีแล้วพี่สามารถนานแล้วพี่เลืองชัย
ต้องถามท่านผอ.ดีกว่า
โอ้โห พี่พ่อวิเคราะห์ได้ครบมากชอบ นานแล้วอืมวิเคราะห์ได้ละเอียดยิบเลย
แต่แบงค์บอกชอบ เนี่ย ดังนั้นน่ะ เช็คซิว่าคนที่บอกเล่นเฉพาะกลุ่มนะเฟซจริงไหม
อืมเดี๋ยวหนูจัดให้แป๊บนึง อ่าเดี๋ยวน้องจัดให้นะครับเดี๋ยวดูให้ ก็แจกทหารตั้งแต่ปีแปดห้าหลังจากนั้นมาก็เล่นกันตลอดอ่า เช็คแป๊บชื่ออะไรวะ อายุ
เมื่อวานมีประเด็นไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
อ่านะเมื่อวานมีประเด็นไง นะครับ สมเด็จที่นะร้านเหนือดวงดูเก๊ใช่ไหม วันนี้ก็จะมีอะไรงงๆหน่อย
ล็อกโปรไฟล์อีก
ไม่เป็นไร
อืม
คือถ้าพี่เป็น เฟซจริงอ่ะผมก็จะได้สละเวลาคุยด้วยหน่อย
อืม
ว่าอย่าไปซื้อพระแบบนี้พี่ ถ้าพี่ซื้อสมเด็จอินโดจีนผงสมเด็จโตล้วนแขวนเดี๋ยวชีวิตพี่จะดี
อืม
พี่อย่าไปซื้อพระแบบนี้
อืม
อย่าไปเล่นพระแบบที่ผมเอามาแนะนำ
อ่า
ถ้าพี่ไปแขวนพระสมเด็จ นะที่เป็นเนื้อสมเด็จโตล้วนเดี๋ยวชีวิตพี่จะเจริญรุ่งเรือง พี่แนะนำให้ไปเลี่ยมรูปเซียนไอดอลพี่แขวนคอ ไม่ต้องมาซื้อพระที่ประวัติชัดเจน ไม่ต้องมาฟัง การวิเคราะห์การศึกษาพระเครื่อง ที่มีประวัติศาสตร์นะค้นคว้ามาบอกกันไม่พี่ไม่ซื้อพระต้องขายได้ นะแต่ถ้าจะขายได้ต้องไปซื้อพระเขานะซื้อพระคนอื่นไปให้เขาดูอะนะอันนั้นนะไม่แท้หมด
อืม ใช่
อย่าอย่ามาศึกษาพระที่ประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน เดี๋ยวมันจะขัดใจพี่ นะซื้อพระที่นะเซียนในดวงใจพี่เขาแนะนำให้พี่ซื้อดีกว่าอย่าเสียค่าเน็ตมาดูไลฟ์เราเลยพี่
ใช่
เดี๋ยวมันจะหงุดหงิดหัวใจ
ปวดหัวเปล่า อืม
นะเออแนะนำว่าเดี๋ยวมันจะหงุดหงิดหัวใจพี่เปล่าๆต้องขออภัยด้วยนะที่การทำไลฟ์ของผมนำข้อมูลมาให้เนี่ยมันไปรบกวนจิตใจของพี่ อันนี้ผมต้องขออภัยด้วย
อืม อ๋อคนเมื่อวานที่เขามาพิมพ์ว่าไปขายบอยไงครับ
อ๋อนะฮะ อ่ะยินดียินดีนะพี่ชื่นชอบใครพี่ขายใครเลย
อืม
อ่านะฮะอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามาฟังอะไรที่มันขัดใจพี่เลยผมต้องขออภัยด้วยนะที่ทำให้พี่ทำไลฟ์ให้พี่กุงจิตหัวใจ เนี่ยคนนะสองร้อยกว่าคนเขาปกติดีนะแต่ทำให้พี่กุงจิตหัวใจผมต้องกราบขออภัยด้วย นะครับ
อ่า ชอบคำนี้เจ็บจี๊ดอ่า คำพูดไม่แรงแต่กระแทกหน้าหงายอ่า ดูดูโง่โง่พี่เสือธนพลอ่า
เนี่ย
ต้องร้องด้วยเหรอเสือนะ
อะไรนะ
เสือนะบน
ดูโง่โง่
หากบางที ฉันแสดงออกมา
โอ้โห
ดูว่าเท่ ก็ขอให้โปรดเข้าใจ ไปโอเคครับนะก็ต้องบอกพี่ด้วยนะครับ
เขาทำงานอยู่พันทิพย์ครับอือหือ
ไม่เป็นไรแล้วก็นิดนึงนะประเด็นว่านะครับชื่นชอบท่านใดก็ท่านนั้น
อืม ใช่
แล้วก็ในเพจนี้นี่ชัดเจนนะผมชื่นชอบ ให้เกียรติทุกคน
อืม
นะครับอ่าแต่นะเซียนไอดอลของพี่อะไรนะบอยท่าพระจันทร์เหรอ
อืม
อันนั้นปกติคือผมไม่ชอบขี้หน้าอยู่แล้ว
อืม
ผมชัดเจน นะผมไม่ชอบขี้หน้าอยู่แล้วที่ผมไม่ชอบขี้หน้าเพราะว่านะเขามาจุนจ้านตั้งแต่เหรียญวัดหนัง
อืม
แล้วผมไปออกรายการตีสิบนี่ดันมากดโกรธ
กดโกดอีก
อีกผมก็เลยถามไปหลายครั้งแล้วว่า นะมือลั่นหรือว่าอะไร
อ่า
อ่าถ้าไม่ลั่นนะก็เรียกว่ามารยาทไม่ดี
อืม
นะชื่อนี้ผมก็ไม่ค่อยจะถูกจริตอยู่แล้วแล้วเขาก็รู้ผมไม่ชอบเขานะแต่ช่วงหลังๆนี้ก็เหงาๆนะไม่ค่อยแวะเวียนมาหาผมเลย
อืม อืม
เมื่อก่อนห้าวจัง
อืม
นะไม่ค่อยแวะเวียนมาหาผมเลย นะก็ให้เขาอยู่ของเขาไปนะครับนะโอเค
อืม
นะไอคอนเทนต์ที่เขาทำเนี่ยผมการันตีว่าทำทีหลังผมแน่
อ่าใช่
ไอคอนเทนต์ซื้อพระเนี่ยทำทีหลังผมแน่แต่ก็ดีอะไรที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ช่วยชาวบ้านได้ก็ทำไป
อืม
นะอ่าก็ดีงามพระรามเจ็ดนะแต่ก็นะ ไม่ต้องมาพิมพ์โฆษณาชื่อเขาอะไรให้เขาไปโฆษณาในในในไลฟ์สดตัวเอง
อืม
ไม่ต้องเอามาพิมพ์โฆษณาในไลฟ์เราแล้วผมก็เชื่อว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่ไม่ชอบขี้หน้านะแฟนเพจผมหลายคนก็ไม่ชอบขี้หน้าเหมือนกัน
อืม
นะฮะ อ่ะ
ใช้คำตอบประจำร้านเขาก็ได้ครับน้ำบ่อเขาไม่ยุ่งกับน้ำคลองพี่เอกชัยอลงกรณ์ทักษิณ
อ่ะโอเค อ่านะก็ตามนั้นนะแต่ทุกครั้งเนี่ยนะ
น้ำ
ยุ่งกับผมก่อนตลอดแต่ก็
น้ำของน้ำบ่อนะ
ไม่เป็นไรครับก็เอาว่านะอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมวงการพระเครื่องประโยชน์กับคนชอบพระก็ทำไป
อืม
นะครับแต่ก็แค่อะไรที่ผ่านมาที่มันแบบเป็นนิสัยที่เสียๆหยุดทำซะมันก็ดี
อืม
นะมันก็ดีนะครับแค่นั้น